สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 466 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญนี้เหรียญสวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญนางกวักนะคะพระครูแจ๋นะคะ เหรียญนางกวักพระครูแจ๋นี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญพระอุปชากันนะคะ2469นะคะ เหรียญพระอุปชากัน นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปนะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญชินราชวัดโพธารามนะคะ2461นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะเหรียญชินราชวัดโพธารามนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ2460นะคะ300 บาทนะคะเหรียญนี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อฝนนะคะวัดเชิงหวายนะคะนวโรหะนะคะนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะ ชอบโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระกริ่งจีนนะคะพระกริ่งจีนนี้หนูเอา350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระกริ่งจีนนะคะ นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้นะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะพระกริ่งจีนนะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระชัยอยุธยานะคะ พระชัยอยุธยาองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆกันเลยนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า พระชัยอยุธยานี้หนูเอา400 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระเชียงรุ้งนะคะ พระเชียงรุ้งนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะสวยๆกันเลยนะคะ พระเชียงรุ้งนะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จ6ชั้นนะคะพระสมเด็จ6ชั้นนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระนารายณ์กุกูเรกลำพูนนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทพระนารายณ์กุกูเรกนะคะลำพูนนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ มันจะออกเขียวๆเทาๆยังไงไม่รู้นะคะคุณลูกค้านี่นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะสวยมากๆเลยนะ350 บาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นพระปิดตานะคะผงยาจินดามณีนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะพระปิดตาผงยาจินดามณีวัดกลางบางแก้วนะคะ350 บาทนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระปิดตานะคะวัดป่าทะเลพง คุกลักนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นลูกสะกดนะคะมีพระ อยู่ตรงกลางนี้นะคะเนื้อเมฆกสิทธิ์นะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทลูกสะกดนะคะไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะนี่300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นกะลาแก่พระราหูนะคะ สวยๆเลยนะ ครูบานันตรานะคะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท กะลาแก่พระราหูนะคะคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะสวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระชินราชนะคะกุบึงสัมพันธ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท ชอบโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า นี่นะคะ พระชินราชนะคะกูบึงสัมพันธ์อุตรดิตถ์นะ สวยๆเลยนะคะ350 บาทนะคะตรงนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่19นะ19นี้จะเป็นกำไรแขนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ สวยๆเลยนะคะกำไรแขนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาท นี่นะคะคุณลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะ500 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เป็นกำไรแขนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ สุดท้ายนี้นะของ EP ที่ 466 นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ